แม่สนามนั้นเขาไม่แข่งเหรอ
อืม
สนามนั้นนะสนามหญ้า
อะไรนะ
สนามหญ้าเขาไม่แข่งเหรอ
ไม่แข่งค่ะ สนามหญ้ามันเป็นฟุตบอลใหญ่สิบสองคนสิบเอ็ดคนรวมประตูรวมโกลด้วยก็เป็นสิบสองคน
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ห้องน้ำนะคะจะอยู่ด้านหลังสนามวอลเลย์นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องห้องน้ำนะคะ จะมีห้องน้ำอยู่หลังสนามวอลเลย์ค่ะ หลังอาคารอนุบาลนะคะ
ผู้ใหญ่กรี๊ดด้วยนะ
อืม